หรอ เล่นไม่ได้หรอกรอบเนี้ย เล่นไม่ได้หรอกสวัสดีกอร์ดอนครับสวัสดีครับ เอาอะมีคนดูผมก็มีกำลังใจแล้ว แล้วไงไงโอ้โหแบบฟาดหนวดกระจุยกระจายอะช็อตเนี้ย อ่าเรียบร้อย CJ Tech ผมคือใคร มา CJ Tech ใส่ผม ถามจริง ผมคือใครมา CJ ใส่ผมฮะ เลิกเซอร์อะ ผมก็ตาแรกด้วย ฝีมือคงตกแน่ๆเดี๋ยวส่ง ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานจัดๆเลยอะ เจอสองคนเลยวะ ผมวิ่งลัดเลยไง ผมวิ่งลัดเลยเอาวะ ฟาดหนวดครั้งแรกก็โดนเลยเหรอเนี่ยย่อด้วย เขาย่อด้วยวะ เปิดไลน์เหรอ เล่นไม่ได้หรอกรอบเนี้ย เล่น เล่นไม่ได้หรอกสวัสดีกอร์ดอนครับสวัสดีครับ เอาอะมีคนดูผมก็มีกำลังใจแล้วขอบคุณมากนะที่มาดูนะ สองเครื่องไม่ล็อกแสดงว่าเซิร์ฟปั่นสองเครื่องครับ ง่ายๆครับ ใครบอก perk ล็อกเครื่องคือผมเห็นหลายคนแบบมองข้าม perk ล็อก อุ้มมันล็อกเครื่องอ่ะ มันโหดนะเว้ย มันสามารถรู้ว่าเซิร์ฟมันปั่นเครื่องไหนเนี่ยแน่ๆอะ แล้วแบบมันยังถ่วงได้นิดนึงอ่ะถึงมันจะไม่ได้ถ่วงขนาดนั้นเว้ยเข้าใจปะที่ผมสื่ออ่ะ เออมันโหดนะเว้ยดีกว่าบาร์บีคิวเยอะที่แบบเห็นออร่าแล้วไงอ่ะ ถ้าเราวิ่งไม่ทันอย่างเงี้ยมันก็แอบได้ใช่ปะล่ะเออ ผมซ้ำเลยครับเกมจะเล่นง่าย ใครจะด่าเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่มีกฎว่าห้ามซ้ำห้ามเฝ้านะ มันเป็นเรื่องของสิทธิของผีครับเขาจะทำอะไรก็ได้ของเรื่องของเขาที่ไม่ใช่ toxic ไม่ใช่ที่วิ่งย้อนสวนกระแสวะ เอาคนเจ็บนะเราไม่นั่นนะ <coughs> ไปแตะเครื่องด้วย ดักเลยอย่างเงี้ย วิ่งดักเลยครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมอะไงมันก็ต้องแบบ เจอกันอยู่แล้วอะ ตัว ไปแค่ลาก skill ก็เรียบร้อย แล้วเราอุ้มเรารอเครื่อง ออกแทงล่าง สามเวียนะ เออ แทงล่างสามเวียนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เล่นชิวๆยังห้าเครื่องอยู่เลย แล้วลง basement ทำไมอะน้อง ลง basement ทำไม ลง basement ทำไมฮะ มันส่องไม่ได้ก็ยังจะคะยั้นคะยอส่องเนาะ ผมไม่เข้าใจเซอร์สมัยนี้ที่แบบมันส่องไม่ได้ก็ยังจะฝืนส่องอะแบบแค่ส่องเลยแบบ เปลืองไฟฉายนะจริงๆ เออ คือคันแขนวะ เครื่องบนเหรอน่าจะ balance ปะ เขาช่วยแล้ว ผมก็ฟาดหนวดไปครับจะได้ติดแผลลึกจะได้จุกยากๆตามสไตล์เกชแนล ผมวิ่งมา แล้วผีกูไม่เอาอะไรเลยซัมบี้กูโดด เปิกไลน์ครับ แล้วไงอ่ะ ไลท์แล้วไง ไลน์แล้วไงน้องไลน์แล้วไงน้องฮะ ไลน์แล้วไงน้อง ไลน์แล้วไงอ่ะ แล้วไงไงโอ้โหแบบฟาดหนวดกระจุยกระจายอ่ะช็อตเนี้ย อ่าเรียบร้อย CJ Tech ผมคือใคร มา CJ Tech ใส่ผม ถามจริง ผมคือใครมา CJ Tech ใส่ผมฮะ CJ ทง CJ Tech อะไรไร้สาระตายซะ ปรับ เจอเคเดนสันเนาะ ไม่เป็นไรครับเราจะทึบเครื่องแรงนะผมว่าเซอร์มันต้องกลับมาแตะเครื่อง คนเจ็บปะ คนเจ็บ ออกขวาวะ สวยดีอย่างเงี้ย โอเคครับเราวิ่งดักเลยครับเนี่ยมันฉีกขวาปะ เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมไม่ด่านเนี่ย มันดักไม่ยากครับด่านเนี้ยแต่มันก็จุกจุกเด็กเยอะอยู่อะจุกหน้าต่าง เชี่ยมันจะวิ่ง ไปละขึ้นเครื่องก่อนก็ได้ ขี้เกียจเก็บระเบิดประตูไว้ก่อน ซอมบี้ ได้ไงคนเจ็บใช่ปะ โอเคชัดเจน อันนี้ โดดไปโดดกลับไม่โกง กูงงรอยเท้าไอ้เวน ขนาดละ โอ้ ไม่ได้เล่นน่าจะจัดหลงหมดแล้ว อ้าวแล้วมันทางตันไงน้อง มันทางตันไงน้อง เออมันทางตันไงเข้าใจป่ะ กูคิดว่ามันจะเสร็จแล้วไอ้สัส อย่าพึ่งนะ แบ่งก่อน สวย คืบเลยครับ ขนาดมีซอมบี้แล้วเนี่ยมันยังแบบปั่นไฟไวเกิน ไม่เกรงกลัวต่อซอมบี้เลยเหรอ มันไม่ฉีกขวาแล้วเนี่ยไปซ้าย มันอ๋อนี่ไง สุดท้ายก็โคจรเจอกันอยู่ดีอะแล้วใครมาโดนซอมบี้ตบมันอะ เรียบร้อย กูต่อยกูต่อย กูต่อย พยายามโซนเครื่องไว้ให้ดีสุดแล้ว ซอมบี้สองตัวเอาหน่อยลูก เอาหน่อยเอาหน่อยเนาะเอ้ยแต่มันเจ็บอยู่นะทำเป็นเล่น อย่าอู้งานเข้าใจไหม อย่าอู้งาน ช่วยแล้วอะ ช่วยเพื่อนแล้วอะ <coughs> ฉี่ไปแล้วมันไม่อยู่ที่เดิมหรอกไอเนี่ย เห็นปะ มันไม่อยู่ที่เดิมแล้ว เรียบร้อยตายซะไอ้น้อง ตายซะเถอะ แต่เราอุ้มมันล็อกเครื่องใช่ปะเรารู้ตำแหน่งว่าเซอร์ไปเครื่องไหนเนี่ย แล้วเราก็เอาเครื่องทุบเครื่องแรงไปเถอะปะไอ้เครื่องนั้นปะไม่ได้ล็อกไงปะแต่เราก็แค่วิ่งกลับไปครับจำเครื่องที่มันไม่ได้ล็อกแล้วก็ไปทึบเครื่องแรงซะ แล้วก็ระเบิดประตูด้วยเออ combo กัน มันโหดนะเว้ยเครื่องแรงอ่ะถึงจะโดน nerf ก็เหอะ แต่ถ้าทันหรือฟันนี้ก็อีกเรื่องนึง ทันแหละ โหไม่ทันวะ ไม่เป็นไรครับ ต่อยเลย no สน no care เพราะว่าเหลือสองคนแล้วไง นี่ไงยึกยักตรงไม้ ยึกยักตรงไม้เองก็แค่โดนไปหนึ่งทีแล้วก็อุ้มไปแขวน แขวนเลย เห็นปะเรียบร้อย เครื่องเดียวผมก็ไม่กลัวนะเว้ยเพราะอะไรมันเหลือสองคนแล้วไงแล้วโดนแขวนไปคนนึงแต่ว่าเหลือแค่คนเดียว เออ อ่ะได้ยินเสียง เชียร์เสียงอยู่ข้างบนน้อง นี่กูต้องวิ่งอ้อมเหรอเนี่ย เงียบลงละเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยึกยักใส่ผมมา <laughs> มันยึกยักใส่ผมว่ะไอ้นี่รายการ อะไรวะจบเกมแล้วเหรอ ยังไม่หนุกเลยจบเกมแล้ว ยังไม่มันเลย แพ้ละ คนที่ไม่เคยโดนแขวนเลย โอ้โหขึ้นเป็นแสนเลยเหรอวะแต้ม เรียบร้อยตายหมดแล้ว